ครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่นะครับ Ascend Auto Parts วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ปกติเนี่ย Ascend Auto Parts เนี่ยเราจะถนัดงานรถยุโรปเป็นหลัก ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆที่ติดตาม Ascend Auto Parts อยู่จะเห็นได้ว่า Ascend เราเนี่ยทำรถยุโรปไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Benz นะครับ BMW Audi นะครับ รถยุโรปทั่วไปเลย แต่นอกเหนือจากรถยุโรปแบรนด์ทั่วไปละ รถที่เป็นในกลุ่มของ supercar นะครับ premium luxury car เนี่ย Ascend เราก็ถนัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเรามีแบรนด์อะไรที่ทำอยู่และแต่ละคันทำอะไรไปบ้าง ก็จากที่เห็นคันแรกนี้นะครับจะเป็น Porsche นะครับ Taycan นะครับก็คันนี้รถลูกค้าเพิ่งออกมาเลยนะครับ ลูกค้าก็มาติดตั้งนะครับ protection film กับเรานะครับ ซึ่งฟิล์มที่เราใช้เนี่ยทั้งภายในภายนอกนะเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมเป็นตัว TPU นะครับ ซึ่งตัวเนื้อฟิล์มที่เราจะติดตั้งให้กับลูกค้ารายเนี่ยนะครับก็ตัวฟิล์มเองเนี่ยสามารถเป็นปกป้องตัวเองได้นะครับ เรียกว่า self healing นะครับ ก็มีรอยขีดข่วนรอยขนแมวตัวฟิล์มเนี่ยจะรักษาตัวมันเองได้นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้กำลังจะเดี๋ยวก็จะเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ ก็ทั้งคันเลยภายในภายนอก ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ Lamborghini Urus คันนี้ได้ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นชุดคาร์บอนรอบคันเลย Top Car Design นะครับ ก็มีตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังทั้งคันเลยนะครับ ส่วนคันต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้า gclass นะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้านะครับ ก็จะเป็นรหัส G400D คันนี้เราเพิ่งรับรถมา อุปกรณ์อะไหล่เราพร้อมแล้ว คันนี้จะถูกทำเป็นเจ้าตัว G63 จากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าที่ Ascend เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ supercar นะครับ รถ premium luxury นะครับ Ascend นะเรายินดีให้บริการนะครับ นอกเหนือจาก Benz BM ที่ปกติเราทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเพจ Ascend ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ